สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ สาม February นะคะ เริ่มต้นที่ Time Frame Weekly นะ วันนี้มุมมอง Weekly พามามาดูมุมมองใหญ่เลย กรอบที่ Weekly นั้นจะเห็นว่ากรอบใหญ่จริงๆของเขาอยู่ที่ หนึ่งเก้าห้าเก้าจุดสองเก้า ด้านบน Resistance นะ แล้วก็กรอบข้างล่างนะคะอยู่ที่ หนึ่งแปดศูนย์สองจุดสองหก แล้วก็ย่อยลงไปอีกคือ หนึ่งเจ็ดหกสี่จุดสองสี่ นะคะ จะเห็นว่าตอนนี้ราคาเริ่มเข้าใกล้ resistance เฮ้ย ขอโทษ support หนึ่งแปดศูนย์สอง นะคะ แต่อันนี้คือมุมมองใหญ่มากเลย แล้วก็เทรนยังเป็นขาขึ้นอยู่ แต่สัญญาณเทรน ซี ซี ไอ น่ะ มันทิ่มหัว direction ลงนะ แต่ถ้าถามว่าแรงซื้อแรงขายมันมีไหมใน time frame นี้คือแรงซื้อไม่มี แรงขายก็ไม่มีเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นในมุมมอง weekly คือมัน sideway นั่นเองนะจ๊ะ แต่มันอาจจะเกิดการเคลื่อนไหวรุนแรงใน time frame ย่อย เดี๋ยวไปเช็คที่ daily นะคะที่ daily ราคาเพิ่งจะลงมา test หนึ่งแปดสามหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ เมื่อวานนะคะ แล้วทีนี้ก็เริ่มชะลออยู่แถวนี้นะคะ แล้วก็มีคำถามคือทุกวันก็จะถามว่าราคาจะไปทางไหน แล้วพอมันไปถึงแล้วก็จะเครียดอีกนะว่ามันจะไปทางไหนต่ออีก โอ้โห <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะ วันนี้นะคะเอ่อถ้าเราดูจากการที่แท่งราคามันลงมาชิด หนึ่งแปดสามหนึ่ง อีกครั้งเนี่ย มันก็มีโอกาสที่มันจะทดสอบอยู่หลายรอบอยู่ทีเดียว แต่ว่ามันจะหลุดผ่าน support นี้แล้วลงไป support ถัดไปที่ หนึ่งแปดศูนย์สอง ได้หรือเปล่านั้น เดี๋ยวต้องเช็คสัญญาณอื่นนะคะ ที่ Daily จะเห็นกรอบที่แคบกว่าที่ Weekly นะ คือ Resistance ที่เป็นแนวแข็งแรงจริงๆอยู่ที่ หนึ่งแปดเจ็ดห้าจุดห้าสาม กับ หนึ่งแปดสามหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้แนววัดใจใหม่จะอยู่ที่ หนึ่งแปดสามหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะ ว่าจะผ่านหรือเปล่า ถ้าไม่ผ่านก็มีโอกาสที่จะเด้งไปเด้งมาในกรอบนี้นะคะ ระหว่าง หนึ่งแปดเจ็ดห้า กับ หนึ่งแปดสามหนึ่ง นะคะ แต่ว่าวันนี้เองที่ Daily เนี่ยเกิดสัญญาณ Blue Dot ขึ้นแล้วนะคะ ซึ่งสัญญาณตัวนี้อาจจะเป็นสัญญาณที่จะทำให้ราคาเริ่มชะลอในการลง หรือว่าอาจจะดันราคาย้อนกลับขึ้นไปก็เป็นได้นะคะ เดี๋ยวต้องเช็คในสัญญาณอื่นแล้วก็ time frame ย่อยกว่านี้นะ แต่เทรนนะคะที่ Daily เป็นขาลงนะ แล้วก็เทรน ซี ซี ไอ บ่งชี้ว่าแรงแรงขายที่มาเยอะๆเมื่อวานมันพักตัวนะคะ แล้วก็แรงซื้อไม่มีนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมมุมมองใหญ่คือฝั่งขาลงยังคงได้เปรียบอยู่นั่นเองนะจ๊ะ มาดูที่ เอส ซี นะคะ ที่ เอช สี่ จะเห็นกรอบชัดเจนขึ้นว่า resistance ย่อยที่มันสร้างขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งแปดสี่สี่จุดแปดเจ็ด นะคะ แล้วก็ support ย่อยก็ยังเป็นแถวแถวหนึ่งแปดสามหนึ่ง กับ หนึ่งแปดสองแปด ที่ต่ำกว่านะเมื่อวาน เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคามันกำลังถูกบีบอยู่ในกรอบย่อยนี้นะจ๊ะ มาดูซิกรอบย่อยนี้กว้างแค่ไหน ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะ แล้วก็เราจะเห็นว่ามันมี blue dot มาแล้ว คือมันจะเริ่มชะลอในการลงนะ แล้วก็ถ้าดู overbought oversold มัน balance กันแล้วนะจ๊ะ แล้วถ้าเราเห็นดอกสีขาวข้างล่างเนี่ย แล้วเกิดดอกสีเหลืองที่ balance กันแล้ว ถ้าแรงซื้อมาเราก็จะคาดการณ์ว่าควรจะดันราคาขึ้น แต่ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านั้น ต้องเช็คสัญญาณอื่นก่อน เทรนนะคะเป็นขาลง สัญญาณเทรน ซี ซี ไอ บ่งชี้ว่าตอนนี้แรงขายนะคะ ก่อตัวมาเต็มนะ แล้วก็แรงซื้อไม่มีนะที่ time frame เอช สี่ เพราะฉะนั้นมันจะ test support นี้อยู่หลายรอบนะ มันก็คืออยากจะ test อีกทีนึง แต่ว่ามันจะผ่านหรือเปล่านั้นให้เราดูที่ว่าตัวของแรงขายเนี่ยนะ ถ้ามันก่อตัวขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ มันอาจจะดันให้ราคาหลุดลงมา test หนึ่งแปดศูนย์สอง ก็เป็นได้นะ คือแบบมีโอกาสลงต่ออยู่ แต่ว่าเงื่อนไขก็คือว่าหลังจาก test แนวนี้แล้วให้ตามดูแรงขายว่าอยู่ได้ต่อเนื่องไหม แล้วแท่งนี้มันเริ่มเขาดาวเหลืออีกชั่วโมงห้าสิบนาทีเนี่ย แท่งถัดไปเกิดขึ้นมาใหม่เนี่ย แรงขายยังอยู่ต่อได้ไหม ถ้าอยู่ต่อได้ราคาก็มีโอกาสหลุดลงมา test หนึ่งแปดศูนย์สอง ได้นะคะ แล้วก็แนวที่ต่ำกว่า หนึ่งแปดศูนย์สอง นั่นลงไปอีกนะคะ ระยะสวิงด้านล่างวันนี้วัดให้ที่ เอ่อ เธอก็บังนะ หนึ่งเจ็ดเก้าสี่จุดเจ็ดสาม นะคะ แถวๆนั้น แต่ว่าให้มองถ้าในเคสที่แรงขายยังมาได้ต่อ ให้เรามองแค่ หนึ่งแปดศูนย์สอง ก็พอ เพราะว่ามันเริ่มสุดระยะสวิงรายวันนั่นเองนะจ๊ะ โอเค อันนี้คือในเคสที่แรงขายมาได้ต่อเนื่องตั้งแต่แท่งนี้นะคะ หลังจาก test แล้วก็ยังมาได้ต่อ แล้วก็แท่งถัดไปก็ยังอยู่ต่อนะจ๊ะ อาจจะเกิดขึ้นได้ อันนี้เคสแรก เคสที่สองคือหลังจาก test หนึ่งแปดสามหนึ่ง แล้วอาจจะแหลมลงไปนิดนึง แต่ว่าพอจบแท่งสี่ชั่วโมงแท่งนี้แล้วแท่งถัดไปแรงขายตกนะคะ มันก็มีโอกาสที่ราคาจะดีดกลับขึ้นมาวิ่งในกรอบได้ ก็คือประมาณว่ามันไม่ผ่านแนว support สำคัญนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันดีดกลับขึ้นมานะคะ ตรงไหนจะเป็น resistance แรกที่มันมีโอกาสขึ้นไป test มาดูที่ time frame เอช หนึ่ง นะ ตอนนี้ทุก time frame ยังเป็นขาลงอยู่นะ แล้วก็ตัวแรงขายก็ยังมีค่อนข้างเยอะอยู่ แต่ว่าตอนนี้ราคาเริ่มบีบอยู่ในกรอบนะจ๊ะ แล้วก็ถ้ามาดูที่ time frame ย่อยนะคะ ตอนนี้ก็มีย่อยของย่อยอีกนะ resistance ย่อยที่มันอาจจะเจอด่านแรกคือ หนึ่งแปดสี่สองจุดเจ็ดหก นะคะ หรือว่าก็ใกล้เคียงกันกับ หนึ่งแปดสี่สี่ ที่เราเห็นใน time frame เอส สี่ เมื่อกี้นี่แหละ แล้วก็ในเคสที่ time frame เอส สี่ เองด้วยเนี่ย เกิดแรงซื้อมันฟื้นนะคะ แล้วราคาขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งแปดสี่สี่ ได้ มันก็มีโอกาสขึ้นไปต่อได้นะคะ เลเวลถัดไปของ resistance ก็จะอยู่ที่ หนึ่งแปดหกสาม นะคะ ถึง หนึ่งแปดเจ็ดห้า ที่เดิม แล้วอันเนี้ยก็คือมันมีโอกาสที่จะขึ้นมายืนเหนือตรงนี้ได้ หนึ่งแปดสี่สี่ เนี่ย มันควรที่จะ time frame เอส สี่ แรงซื้อควรจะฟื้นนะจ๊ะ โอเค หรือว่ามันอาจจะอยากขึ้นไปสร้าง balance นะ ก็ยังมองเป็นกรอบเดิมนะที่ หนึ่งแปดเจ็ดห้า สูงสุด แล้วก็ระยะสวิงด้านบนสุดนะคะ จะอยู่ที่ เอ่อ หนึ่งแปดเก้าเจ็ดจุดเก้าแปด นะคะ อันนี้คือระยะที่มันจะเคลื่อนไหวได้ภายในวันนี้นะคะ แต่มุมมองโดยรวมแล้วทางฝั่งขาลงยังคงได้เปรียบนะคะ เพราะว่า time frame ใหญ่อย่าง เอส สี่ เอง แรงขายยังเยอะอยู่ แล้วก็ทุกๆ time frame ที่เราดูมา คือแรงซื้อมันยังไม่มีเลยนะจ๊ะ แต่ว่าราคาก็มีอาจจะมีการย้อนกลับขึ้นไปได้เหมือนกันในเคสที่แรงขายมันตก แล้วก็แรงซื้อฟื้นใน time frame ย่อยอย่าง เอ็ม สิบห้า หรือว่า เอ็ม สามสิบ นะคะ เพราะฉะนั้นก็ยังมองแค่ในกรอบนี้ก่อนนะจ๊ะ ในเคสที่มันอาจจะย้อนขึ้นได้ แล้วก็ถ้าแท่งสี่ชั่วโมงยืนเหนือ หนึ่งแปดสี่สี่ ได้ มันถึงจะมีโอกาสขึ้นไป test แนว resistance ถัดไปข้างบนได้ ซึ่งเป็นกรอบข้างบน ก็ยังมองว่าอ่าในเคสที่สองอ่ะ ถ้ามันไม่หลุด หนึ่งแปดสามหนึ่ง มันก็จะวิ่งกลับขึ้นมา test กรอบข้างบนนะ ถ้าเล่นในกรอบแค่ สี่พันสามร้อย จุดนี้ก็ดู happy อยู่นะ โอเค เพราะฉะนั้นตามดูก่อนนะคะ ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งใจร้อน แล้วก็อย่าลืมเช็คข่าวด้วยนะคะ เพราะว่าไอ้ตัวมาตรการกระตุ้นเนี่ยก็ยังมีความหวังอยู่นะว่าเขาจะได้ข้อตกลงมาในเร็ววันนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ก็จะยังแบบคาราคาซังกันอยู่นะ แต่ก็มีหวังอยู่นะ ถ้ามาตรการกระตุ้นมีความคืบหน้านะคะ ตลาดอาจจะขานรับแล้วทำให้ราคาทองคำดีดตัวขึ้นได้นั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็ข่าวอื่นๆนะคะ อย่าลืมเช็คด้วยนะคะ โดยเฉพาะสงครามในตลาดหุ้นเนาะ ไม่รู้จบหรือยัง ระหว่างนักลงทุนรายย่อยกับ hedge fund อ่ะ อันนั้นก็ให้ระวังอยู่นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ